โอเคครับทุกคนครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะครับ DoGooU Channel นั่นเองนะครับผมก็ผมนี่ค่อนข้างหายไปจากเกม Free Fire เนี่ยเอ้ย Free Fire ค่อนข้างนานเลยนะครับผมแล้วก็อ๋อไม่ได้มีโอกาสได้กลับมาทำคลิปเลยนะครับเพราะว่าติดเรียนติดงานนู่นนี่นั่นนะครับผมอ่ะแต่ว่ากิจกรรมทุกอย่างเนี่ยพี่ได้ทำการเติมโดยที่ไม่พลาดแล้วนะครับทุกกิจกรรมเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมว่าตอนนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมอ่ะอันดับแรกเราไปดูใน Lucky Royale กันเลยดีกว่าปึ๊บอ่ะกิจกรรมแรกนะครับที่พี่เหมาไปทั้งหมดนะครับก็คือจะเป็นอ่าเจ้าตัว เอ็ม โฟร์ ตัวนี้นะครับผมนี่ เอ็ม โฟร์ ตัวนี้เลยนะครับขออภัยนะครับเมื่อกี้มันกระตุกนะครับมันแหลกนิดนึง เอ็ม โฟร์ ตัวนี้นะครับผมพี่ก็ได้จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หมดไปรวมๆทั้งหมดนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนั่นเองนะครับอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บวกนั่นแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องค่า stat กันดีกว่านะครับผมอ่ะตอนนี้พี่ก็อัพอ่าถึงเวลสองแล้วนะครับเพราะว่าอ่าตอนนี้งบหมดนะครับทุนหมดด้วยนะก็ปืน เอ็ม โฟร์ ตัวนี้นะครับผมสำหรับ stat เลยนะครับก็จะเป็น damage บวกสองอัตราอ่าอัตรายิงบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ลดความเร็ว reload นั่นเองนะครับก็ถ้าพี่มีงบเดี๋ยวพี่มาจัดให้ดูแน่นอนนะครับสำหรับเวลสี่ตัวนี้นะครับก็อาจจะมีแอบคิดอยู่ว่าจะเอาเวลหกดีไหมนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมอ่ะสำหรับอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นกางเกงยากุซ่าที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยมาค่อนข้างนานนะครับผมก็ได้กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวพี่มาคิดให้ดูเลยดีกว่านะครับผมอันนี้คือพี่สุ่มไปแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพี่มาคิดให้ดูนะครับผมผมได้เซตยากุซ่าเนี่ยตอนอ่าดวงที่หกสิบสามนะครับอ่าสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวพี่คิดให้ดูนะสุ่มไปทั้งหมดหกสิบสามรอบนะครับครั้งละเจ็ดสิบเก้านั่นเองนะครับอ่าพี่ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมเนี้ยพี่หมดประมาณพันกว่าเพชรนะครับพันกว่าเพชรนะอ่าไม่น่าจะถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมไม่น่าจะถึง หนึ่งพันห้าร้อย เนาะเพราะว่าอันเนี้ยพี่เพิ่งสุ่มไปเมื่อวานเองนะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับสำหรับอีกเซตหนึ่งนะครับจะเป็นอ๋อเซตเสื้อตัวนี้นะครับเสื้อสายไฮไลท์นั่นเองนะที่ใครหลายๆคนเนี่ยใส่ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ากิจกรรมมันหมดไปแล้วนะครับหมดไปตั้งแต่เมื่อน่าจะตอนเที่ยงคืนนะครับของวันอาทิตย์นั่นเองก็ตัวนี้เนี่ยพี่หมดค่อนข้างเยอะนะครับหมดประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพชรเลยนะครับผมเพื่อเอาชิปไปแลกเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมอัปเดตคร่าวๆนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่พี่เนี่ย อัปเดต ไอ ดี ตัวเองแล้วกันนะครับผมว่า อ่า ไอ ดี พี่เนี่ยได้จัดอะไรไปบ้างแล้วนะครับผมอ่ะ สำหรับการแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวก็ประมาณนี้เลยนะครับเสื้อตัวนี้นะครับใส่กับกางเกงยากุซ่าก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมก็แต่งได้หลายแนวนะครับผมแต่ว่าพี่ชอบอ่าเซตสีขาวนี่สุดแหละเพราะว่ามัน มันใส่แยกได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมอืม ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมคร่าวๆนะครับแล้วก็ ไอ ดี คร่าวๆของพี่นั่นเองเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับถ้าใครอยากดูก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับผมแต่ว่า ต้องขอบอกเลยว่าส่วนตัวพี่เนี่ยไม่ค่อยชอบ อของในร้านค้านี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าพี่เนี่ยอยาก เริ่มเก็บ skin ปืนแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ว่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะมานั่งหาไฮไลท์ลงนะครับแล้วก็ พยายามจะทำกิจกรรมทำคลิปให้บ่อยขึ้นกว่านี้นะครับผมก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ